อ่านะฮะ วันนี้มีด่านใหม่ ไหนวะ แป๊บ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  นี่ เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่น เป็นด่านมี เอ้า เสียงลม เปลี่ยนเซิร์ฟ แล้วก็เซิร์ฟเดิม ไม่มีใครเล่นเลย เวรกรรม ลองดูเซิร์ฟนี้ เสียงลม นี่ไง เจอแล้ว โอ้แต่ละคน มันไม่เล่น ปั๊มอีกแล้วโอ้ จะได้เล่นไหม มันไม่กด โอ้ด่านสี่สี่ สักครู่ ขอเชิญคนก่อน โอ้ ติดปีก อ่าคิดเล่นดาว ไม่มีใครมาเลย เล่นแล้ว กดเลย มีวางบอม เอ่อ ทำอะไร โอ้แมป อะไรนะปะเนี่ย สำรวจครับการสำรวจ โอ้โหระเบียง โดดได้ปะได้ได้ เฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้ตกใจ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก อ่า ไปไหมไปไหมอ้าวเฮ้ยลง โอ้ยได้ตัวหนึ่ง ผมยังไม่ได้เคยเล่นสักตา ลองดู แล้วเหลืออยู่สองคน การเลย สวยงามเพื่อนเฮ้ย ไหนไปไหนเนี่ย อุ้ย โอ้ยตาย ขาดล่าง อุ้ย โอ้ โอ้โหสองนัดตาย โอ้โหยิงก่อนไม่ตาย โอ้โห โอ้ ตาย เสียงรบกวนก็เหมือนเดิมนะ น่าจะรู้ เออ ไม่ได้เล่นคลิปนาน หนาวะน่ะ โอ้ยอยู่ในซอก ใครก็วิ่งได้ ตัวเราไม่ได้เต็ม เฮ้ยไม่โดน หาชื่อหาไม่เจอแล้ว นี่ฐานเกิด นานขอสักตัว เรียบร้อย ลงลงลง เฮ้ย วางบอม ฐานเกิดจริงด้วย เพื่อ ก็ใช้ได้ดันใหม่ โอเค เจ็ดเคเออร์ช็อต เฮ้ยยิงบอกทำไม ผมไม่พ้น ตายอย่างรวดเร็ว ป้า วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าว มอง โอ้ เออหลัง โอ้ไก่ หนึ่งตัว เออสู้ไม่ได้ เราเล่นคลิป เพื่อนเรามาโค งอ ไอ้ที่ จะโดดมาไหม เฮ้ยโอ้โห ตายเลย เพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย เพื่อนมันชอบมาทางนี้ อ้าวไปไม่ได้ อุ้ยโอ้ยิงก่อนไม่ตาย โอ้ เซ็ง แตก หลังอีกแล้ว เออ โอ้ยอยู่ทางซ้ายปาระเบิดข้ามมา ลอยหลัง เฮ้ยได้ยินเสียงยิงว่าว เฮ้ยโอ้ สับปืน ตาย เอาอีกแล้วทับจอ ตรงนี้ เอาอาร์มาเล็งได้เปรียบ โอ้ยิงแรง โอ้ยเอ้ยลูกหมด เพื่อหมวกกระสุน แรง มา เป็นด้วย ขอใช้ก็ โอ้โหทีนี้ก็อดเล่น โอ้ยยิงไม่โดน จบละ ตายติดลมห้าตัว โอ้เพื่อน ช่างร้ายจริง
Blue team win.
จบไปแล้วนะกระดานใหม่ ลองไปเล่นกันดูนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ